เชื่อว่าคุณผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าสิ่งที่จะทำนายเหตุหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรือลางที่จะบอกเหตุนั้นมักจะมีอยู่สองอย่างนั่นก็คือทำนายเหตุไปในทางที่ดีหรือที่เราเรียกว่าลางดีหรือถ้าหากทำนายไปในทางที่ไม่ดีก็จะเรียกว่าลางร้าย คุณผู้ชมเชื่อเรื่องลางบอกเหตุไหมคะ คุณผู้ชมเคยเดินทางไปไหนสักแห่งไหมคะแล้วระหว่างที่เดินไปนั้นก็เหลือบเห็นเงินเหรียญสิบบาทตกอยู่ที่พื้นและบริเวณนั้นก็มีแต่คุณเพียงคนเดียวไหมคะซึ่งสิ่งนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นลางบอกเหตุที่ดีถือเป็นสัญญาณแห่งโชคลาภซึ่งลางบอกเหตุหรือลางสังหรณ์นั้นถือเป็นหนึ่งในเรื่องของความเชื่อที่สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ในวันนี้ KORAPI จึงได้ขอนำเสนอความเชื่อเกี่ยวกับลางบอกเหตุลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนรวยถูกหวยว่าคุณจะโชคดีมีโชคใหญ่เป็นมหาเศรษฐีจะมีอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะ ลางบอกเหตุที่หนึ่งรถชนก่อนวันหวยออกหรือมีอุบัติเหตุก่อนวันหวยออกการเกิดอุบัติเหตุหรือมีเรื่องต้องเจ็บตัวหรือบางท่านก็ถูกรถชนคนส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าฟาดเคราะห์ไปเรื่องร้ายจะกลายเป็นดีแล้วแอดมินเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินบ้างว่าการเกิดอุบัติเหตุก่อนวันหวยออกไม่ว่ารถจะเฉี่ยวหรือจะชนตัวเลขนั้นอยู่กับรถนั่นเองไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถของทั้งท่านเองและคู่กรณีโดยเฉพาะรถป้ายแดงการันตีบอกได้เลยค่ะว่าแม่นสุดๆหากใครมีรถป้ายแดงไปเฉี่ยวหรือชนไม่ว่ารถของตนเองหรือญาติอย่าลืมซื้อเผื่อไว้เพราะเหมือนกับเป็นการฟาดเคราะห์แล้วอาจนำมาซึ่งความโชคดีก็เป็นไปได้ค่ะ ลางบอกเหตุที่สองไม่ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่หรือมีคนนำลอตเตอรี่มายัดเยียดขายให้แน่นอนค่ะว่าบางท่านอาจไม่ใช่นักเสี่ยงโชคแต่อาจจะซื้อเพราะว่ามีคนขายมาชักชวนให้ซื้อประมาณว่าเหลือชุดสุดท้ายแล้วหรือตื้อให้ช่วยซื้อจนสุดท้ายก็จำเป็นต้องซื้อเพื่อตัดความรำคาญหรือมีความสงสารคนขายก็เลยหยิบเลขแบบไม่ตั้งใจจะเห็นได้ว่ามีหลายท่านที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมักเกิดจากการไม่ตั้งใจซื้อแต่เกิดจากจิตอันเป็นกุศลอยากจะช่วยพ่อค้าแม่ค้าหรือหยิบโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นเทคนิคที่ทำให้หลายคนเป็นเศรษฐีมาแล้วค่ะ ดังนั้นหากใครอยากจะรวย ควรซื้อด้วยความไม่ตั้งใจ หรือให้ใครหยิบโชคให้ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าหรือลูกหลานเพื่อนสนิท เพราะไม่แน่ คุณอาจเป็นผู้โชคดีในงวดนี้ก็เป็นได้นะคะ ลางบอกเหตุที่สาม มีเรื่องให้ต้องเจ็บตัวก่อนวันหวยออกหากวันที่ก่อนหวยออกนั้นนะคะ เกิดเหตุให้คุณมีเรื่องต้องเจ็บตัว หรือเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้น เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือการฟาดเคราะห์ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้อาจจะมีโชคดีเกิดขึ้นกับตัวท่านก็ได้ค่ะ ลางบอกเหตุที่สี่ ฝันเห็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ การที่เราฝันเห็นเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระมหากษัตริย์ พระราชินี หรือพระบอกได้เลยค่ะว่าลางสังหรณ์อันนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะเชื่อโดยสนิทใจ เพราะครั้งหนึ่งอาจจะได้รับโชคลาภจากความฝัน เพราะถือเป็นความฝันที่ดีมากค่ะ ยิ่งหากไม่เคยฝันมาก่อนเลย ก็ให้เชื่อเถอะค่ะว่าความฝันนี้อาจจะนำพาท่านเข้าสู่โชคลาภก้อนใหญ่มาให้ โดยคนส่วนใหญ่ถ้าฝันเห็นพระก็จะมักตีเป็นเลขมงคล ซึ่งเป็นเลขเก้านั่นเอง แต่ถ้าหากท่านไม่ถูกหวยก็อาจโชคดีเรื่องอื่นๆค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทอง หรือเรื่องของหน้าที่การทำงาน การประสบความสำเร็จ หรือมีเรื่องที่โชคดีเข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้ค่ะ ลางบอกเหตุที่ห้า ฝันว่าได้จับอุจจาระ ก่อนอื่นแอดมินต้องขออนุญาตพูดคำที่ไม่สุภาพก่อนนะคะ คนที่ฝันว่าได้จับอุจจาระ หรือฝันว่ากอดถังอุจจาระ หรือได้จับอุจจาระที่มีหนอนยั้วเยี้ยสกปรกเต็มไปหมด แล้วก็เปรอะเปื้อนมือ ล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออก ทั้งมือทั้งตัวเต็มไปด้วยอุจจาระ ซึ่งความฝันรู้สึกว่าหดหู่มากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็บรรยายไม่ถูกว่าเป็นความรู้สึกแบบไหน ซึ่งดูแล้วไม่ค่อยจะดีเลย แต่ความจริงแล้วนะคะ ลางสังหรณ์หรือว่าลางบอกเหตุความฝันนี้นะคะ บ่งบอกได้ว่าให้ท่านเตรียมรับโชครางวัลใหญ่ได้เลยค่ะ เพราะมีหลายท่านที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หลายคนเคยฝันทำนองนี้แล้วมานักต่อนักแล้วค่ะ เพราะจากการสอบถามแล้วก็เคยมีคนมาตีความฝันให้ ส่วนใหญ่ถ้าฝันแบบนี้ มักจะได้รับโชคลาภทางการเงิน ซึ่งส่วนใหญ่ฝันว่าได้จับอุจจาระก็หมายถึงว่าท่านจะได้รับลาภก้อนโต หากฝันแบบนี้อย่าลืมเสี่ยงโชคเอาไว้นะคะ เพราะบางทีท่านอาจจะมีโชคดี หรือชีวิตอาจจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้ค่ะ ลางบอกเหตุที่หก ฝันเห็นโลงศพ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยฝันเห็นโลงศพ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเป็นลางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ คนที่ฝันเห็นโลงศพแล้วสามารถตีเป็นเลข ก็มีหลายท่านที่โชคดีถูกหวยรวยทรัพย์มานักต่อนักแล้วค่ะ โดยเฉพาะโลงศพก็จะตีเป็นเลขสี่ ดังนั้นหากท่านใดฝันแบบนี้ ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ อาจจะโชคดีก็เป็นไปได้ค่ะ ลางบอกเหตุที่เจ็ด ฝันเห็นคนแก่ ญาติผู้ใหญ่ หรือบรรพบุรุษมาบอก ส่วนใหญ่แล้วคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มีหลายท่านเคยเล่าว่า มีปู่ย่าตายายมาบอกในฝันนะคะ ว่าให้ซื้อเลขตัวนั้นเลขตัวนี้ หรือท่านเหล่านั้นมายืนอยู่หน้าบ้าน บางท่านอาจจะนั่งมากับรถคันใดคันหนึ่ง แล้วนำเลขบ้านหรือเลขรถมาเสี่ยงทาย ก็ปรากฏได้ว่าถูกรางวัลใหญ่ค่ะ ลางบอกเหตุที่แปด เห็นเลขเดิมซ้ำๆ คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมคะ เวลาเห็นเลขเดิม เลขซ้ำๆตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะมองไปที่นาฬิกา ป้ายรถเมล์ หรือบนมือถือ หรือสถานที่อื่นๆ ก็จะปรากฏเป็นเลขเดิมเลขซ้ำๆตลอดทั้งวัน หรือติดต่อกันประมาณสองวันขึ้นไปไหมคะ บางท่านขับรถแล้วเห็นเลขทะเบียนน่าสนใจ ขับไปอีกสักพักหนึ่งก็เห็นรถเจอเลขทะเบียนที่มีเลขที่น่าสนใจอีก หรือหันไปเจอเลขที่บ้านก็เลขเดียวกันกับเลขทะเบียนรถอีกค่ะ นั่นถือเป็นการบอกเหตุจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซ้ำกัน ซึ่งถ้าเราเห็นแบบนี้ติดกันสองวันนะคะ ให้ลองเสี่ยงโชคดูค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องซื้อก่อนวันหวยออกเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหวยออกวันที่สิบหกกรกฎาคม ให้ซื้อวันที่สิบห้ากรกฎาคม ถ้าหวยออก หนึ่ง ตุลาคม ให้ซื้อวันที่สามสิบกันยายน วันหวยออกห้ามซื้อเด็ดขาดนะคะ เพราะถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับลางสังหรณ์ที่จะทำให้ท่านโชคดีมีโชคลาภค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือลางบอกเหตุที่เก้า เสียทรัพย์ก่อนรับโชค คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะ คำว่าทุกขลาภ เหมือนดั่งกรณีนี้ บางท่านก็บอกได้เลยนะคะว่าอาจจะเสียทรัพย์ไปก่อน เช่น อยู่ดีๆ มีรถมาชนเรา ถ้ามีรถมาชนเราให้เล่นเลขทะเบียนคู่ของกรณี ถ้าเราไปชนรถเขา ให้เราเล่นเลขทะเบียนรถเรา หรือว่าระหว่างที่กำลังเดินไป แล้วบังเอิญไปเจอรถสองคันชนกัน ก็ให้เราซื้อเลขทะเบียนรถของคันแรกที่เราเห็น โดยไม่ต้องสนใจว่าใครถูกใครผิด และที่สำคัญ ถ้าเราเสียทรัพย์ไปก่อน เช่น บางท่านมีเงินหล่นหาย หรือคนในครอบครัวเกิดอุบัติเหตุ แล้วเราต้องพาไปโรงพยาบาล ถ้าเสียค่ายาไปเท่าไหร่ ก็ให้ท่านซื้อเลขจำนวนเงินที่เราเสียไปนั่นเองค่ะ ซึ่งการเสียทรัพย์นี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเวลาที่เราได้โชค มักจะไม่ใช่โชคแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น สมมติเราเสียไป หนึ่งพัน บาท อาจจะได้โชคกลับมาประมาณ เจ็ดร้อย บาทค่ะ หรือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินจำนวนนั้นนะคะ ดังนั้นก็ต้องทำใจตรงนี้ด้วยนะคะว่าบางท่านคิดว่าเมื่อเราเสียเงินไปแล้ว เราจะต้องได้คืนกลับมาทั้งหมด เขาเรียกว่าต่อให้เราเสียทรัพย์ไปอย่างไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเมตตาเราอยู่ และมาช่วยรับเคราะห์หรือหนุนเคราะห์เราอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน อย่างไรก็ตามนะคะ ความเชื่อดังกล่าวเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล และเป็นความเชื่อของคนโบราณ ที่แอดมินได้นำมาฝากกันค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ความเชื่อเหล่านี้ หากท่านเชื่อไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ หรือถ้าหากไม่เชื่อก็ไม่เป็นอะไร เพราะอย่างน้อยก็ถือเป็นลางบอกเหตุที่ทำให้เราต้องระวังตัว หรือมีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล หากเชื่อแล้วทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ที่สำคัญก็ไม่สามารถการันตีได้เสมอนะคะว่าทุกท่านจะมีโชคดีไปหมดค่ะ เพราะบางท่านไม่มีเหตุผลอะไรเลย ก็อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา หากเราหมั่นทำบุญสร้างกุศล ขยันทำงาน รู้จักเก็บออมบริหารทางการเงิน เชื่อว่าทุกท่านก็จะมีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยได้เช่นเดียวกันค่ะ แอดมินขอให้ทุกท่านมีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยสมความปรารถนา มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ